สวัสดีครับผมนายสุเทพเครือคลังนะครับประธานชุมนุมสหกรณ์กองทุนสวนยางจังหวัดพัทลุงสำหรับชุมนุมสหกรณ์กองทุนสวนยางจังหวัดพัทลุงเรานะครับก็เริ่มจดทะเบียนเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2550 เรามีสมาชิกอยู่ 30 สถาบันสำหรับ ชุมนุมสหกรณ์กองทุนสวนยางจังหวัดพัทลุงเราตลอด 15 ปีที่ผ่านมานะครับ2ช่วงขั้นตอนนะครับ ตอนเริ่มแรกที่เราเริ่มจดทะเบียนเนี่ยเราจะไปเปิดทำการอยู่ที่สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางจังหวัดพัทลุงสาขาป่าบอนนะครับก่อนที่จะย้ายมาอยู่ที่เยื้องเทศบาลนะครับตำบลป่าบอนนะครับแล้วเราก็มาสร้างอาคารซื้อที่ดินนะครับโรงงานใหม่ ในส่วนของชุมนุมสหกรณ์จังหวัดพัทลุงเราก็มีอยู่ 4 ธุรกิจนะครับ ธุรกิจแรกก็เราก็มีเหมือนกันนะครับธุรกิจรวบรวมน้ำยางสด และก็ธุรกิจ รวบรวมยางแผ่นลมควันเพื่อแปรรูปและก็ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่ายไม่ว่าจะเป็นน้ำกรดไม้ราวก็ดีให้สอดคล้องกับการผลิตของสถาบันสมาชิกของเรานะครับและก็ธุรกิจรับช่างอัดก้อนยางนะครับพอเราย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับที่โรงงานที่มาซื้อดินแล้วก็สร้างใหม่เนี่ยปี 57 เนี่ยปี 58 เราก็ได้รับรองมาตรฐาน GMP แล้วก็รับรองมาตรฐานนะครับ ISO 9001 และก็ ISO 2015 ซึ่งเป็นการันตีของคุณภาพของชุมนุมนะครับ และณปัจจุบันที่น่าภาคภูมิใจก็คือว่าช่วงที่เรามีวิกฤตเนี่ย สมาชิกสถาบันของเราเนี่ยไม่หนีไปไหนนะครับยังให้ความเชื่อมั่นกับชุมนุมอยู่ตลอดจนกระทั่งเราผ่านวิกฤตเกิดมาเป็นโอกาสนะครับณเวลานี้นะครับเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากนะครับธุรกิจของเรากำลังไปได้สวยนะครับ ครับที่ขาดไปไม่ได้ก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนนะครับให้กับ ชุมนุมสหกรณ์มีความเข้มแข็งและก็ มั่นคงตลอดมานะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานสหกรณ์จังหวัดพัทลุงสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์พัทลุงและการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุงครับ
สวัสดีครับผมประเสริฐแก้วเกลี้ยงผู้จัดการของชุมนุมสหกรณ์กองทุนสวนยางจังหวัดพัทลุงจำกัดครับการตลาดของเรา ก็จากการที่เรารวบรวมยางแผ่นลมควันมาแล้วก็ขายเป็น ยางเปลือยยางไม่อัดก้อน ตั้งแต่ปี 50 จน เราพัฒนามา ถึงปี 58 เรามีเครื่องอัดก้อนซึ่งได้รับการสนับสนุนมาจากกรมส่งเสริมสหกรณ์จำนวน5หัวอัดและของเราได้มาตรฐาน GMP แล้วก็ ISO 9001 สามารถการันตีในคุณภาพ ของผู้ใช้ได้ครบวงจร ก็เลยเราได้ขยายตลาดจากขายแบบ ไม่อัดก้อน จนปัจจุบันเรามีตลาดที่มั่นคง คือบริษัทผู้ใช้ยาง เช่นมิชลิน เม็กซิสโอตานิที่หลักๆ การตลาด มันอยู่ที่ความเชื่อมั่นของลูกค้า ซึ่งเราทำมาประมาณ 5 ปี เราไม่เคยผิดสัญญาในการทำตลาด และก็เรื่องคุณภาพตรงนี้เราเป๊ะมาก จะเห็นว่ายางปริมาณ 100 ถึง 120 ตันต่อวันที่เข้ามาที่ชุมนุมเราก็สามารถขาย ให้ผู้ใช้ภายในประเทศและต่างประเทศ จน ไม่พอที่จะตามออเดอร์ที่เขาสั่งมา เรื่อง ปัญหาเรื่องอุปสรรคของชุมนุมก็ส่วนมากจะอยู่ที่กลไกของตลาด แล้วก็ ปริมาณที่เกี่ยวกับการผลิตในแต่ละฤดูกาลไม่สม่ำเสมอ และไปเกี่ยวกับ นโยบายของรัฐบาลทางด้านการเมืองทำให้ตลาด ยางผันผวน เราต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับแผนการผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เมื่อก่อนเขาจะใช้แบบยางแผ่นดิบ หรือว่ายางแผ่นลมควันไม่อัดก้อน หรืออัดก้อน 115 แต่เดี๋ยวนี้เขาจะใช้หลากหลาย วิธีการอาจจะหลังจากนี้มันจะเปลี่ยนเป็นยางมิกเซอร์ ซึ่งเรามีแผนที่จะ ทำยาง compound เหมือนที่ประธานบอก แล้วก็จะเป็น ยางผสมเป็นยางมิกเซอร์ที่เราส่งออกต่างประเทศได้ โดยไม่ต้องเสียภาษี แล้วก็ เราต้องพัฒนาองค์กรของเราไปในเรื่องบุคลากรและการผลิตที่ตามตรงกับตลาดต้องการ ตรงนี้เราก็ยังขาดพวกอุปกรณ์ในการผลิตอยู่ พอสมควรเกี่ยวกับ การเก็บที่ได้มีคุณภาพและได้ระยะเวลาที่ยาวนานกว่านี้ เรื่องตลาดก็ดีไอ้เงินทุนหมุนเวียน เราก็ต้องมีน้อยอยู่ไม่พอกับไอ้ปริมาณยางที่เรา ซื้อขายปัจจุบัน ขั้นตอนในการ รับยางมาจากสมาชิก พอผ่านเครื่องชั่งใหญ่ เราก็ทำการคัดเกรดยางออกมา 4 เกรด เบอร์ 3 เบอร์ 4 เบอร์ 5 แล้วก็เบอร์ฟอง แล้วเราก็เข้ากระบวนการตาชั่งเล็กเพื่อแยกเกรดอีกทีนึง เราก็เข้ากระบวนการผลิต การผ่านเครื่องอัดก้อน เราก็มีเครื่องสแกนโลหะ แล้วก็ไปเข้าเครื่องอัดก้อน ซึ่งเป็นก้อนใหญ่ 111 กิโล แล้วทำการทาแป้ง เคลือบไม่ให้ยางขึ้นรา แล้วก็ เราก็ไป จัดเก็บบนพาเลทรอส่งมอบ แล้วรอ marking การ marking นี่เป็นการที่ว่าเราการันตีว่ายางของเราเป็นเบอร์ 3 หรือเบอร์ 4 เบอร์ 5 ให้กับผู้ใช้ที่ ต้องการ ครับสำหรับกระบวนการก้อนใหญ่และต่อไปก็เป็นก้อนเล็ก small bale ก็เรา เรียกว่ายางห่อก้อนยางห่อก้อนนี่จะใช้ยาง เบอร์3แล้วก็ทำการห่อก้อน33 กิโล แล้วก็มีเป๊กใส่ถุงพลาสติกรอการส่งมอบส่วนมากผู้ใช้ภายในประเทศเขาจะใช้ยางก้อนเล็ก เพราะมันสะดวกเราการผสมอะไรเขาก็ใช้เรา คือเราได้น้ำหนักเขาก็เอาไปผสมเพื่อความสะดวกเขาไม่ต้องไปผ่าเหมือนก้อนใหญ่ครับ